นางลำไพฐานะประโชติเนาะค่ะอายุหกสิบปี อยู่บ้านทอนเป็นโรคเบาหวาน เป็นแผลแผลที่นิ้วตัดนิ้วหนึ่งแล้วมาติดเชื้อที่ฝ่าเท้าแผลใหญ่มากเลย ตอนนั้นน่ะ ไม่ไม่อันนั้นแล้วมันกลัวมันไม่หายเนาะ ไม่รู้เลยไปหาหมอไปหมอขวานทุกวันทุกวันนะแผลนะ โอ้ยแบบไป ลูกพาไปล้างแผลเนาะแดดแดดไปแล้วตาก็มองไม่เห็นนะผ้าฟางด้วย ก็เลยบอกลูกว่าลูกถ้าแม่ตาบอดนะเอายาเบื่อหนูมาให้แม่กินเลยเด้อ แม่ไม่อยากอยู่แล้ว ตีนเท้าก็พิการหัวตาก็จะบอดไม่อยากอยู่แล้ว พอดี มานอนคิดอยู่ไม่มีใครเอา สมุนไพรมาให้ทานโอ้ บางทีมันจะหายคิดนะ แค่คิดเฉยๆเดี๋ยว ขอบคุณ แม่มณีทองด้วยนะ ไลน์ไปว่า รับเป็นเพื่อนหน่อยนะก็เลยรับรับแล้วโทรกิ้งว่ายายน้อยเจ้าก็อยากกินสมุนไพรนี่บ่เพิ่นว่า เออสมุนไพรหยังโอ้ยพอดีข้อยกำลังคิดอยู่อะ ว่าให้เพิ่น ข้อยอยากดีเดี๋ยวนี้นะเอามาให้ข้อยดูข้อยสิกินเบิ่งนี่ว่า พอดีเพิ่นก็ไปกับน้องมนน้องอ่อยเนาะ แม่มณีทองแล้วก็กัปตันค่ะไปด้วยกันวันนั้นก็เปิดใจกินเลยกินได้เจ็ดวัน ไปล้างแผลคุณหมอบอกว่าไม่ได้ขวานแล้วนะวันนี้เจ็ดวันแล้วไม่ได้ขวานโอ้ยดีใจอยากลำสวยๆเลยตอนนั้นนะ เออกินไปได้ห้าสิบห้าวันทีนี้นะ สิบห้าวันก็เหมือนที่แผลที่ดูนะดีขึ้นเยอะเลยทีนี้ ดีขึ้นเยอะแล้วตาก็มองเห็นโอ้มันดีไปทุกอย่างนี่ ถ่ายก็สี่ห้าวันค่อยถ่ายนะท้องก็เป็นหลายอย่างนะ สี่ห้าวันถ่ายครั้งก็ถ่ายยากอีกทีนี้นะ ทีนี้กินไปกินไปได้สิบสิบวันสิบกว่าวันเนี่ยทุกวันนี้ถ่ายสะดวกแล้ว ตื่นมาก็เข้าห้องน้ำเลยดีมากค่ะ ถ้า ถ้าไม่เจอตัวนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะถ้าไม่เจอสมุนไพรวียองเซ่เนี่ย ไม่รู้จะคิดสั้นหรืออะไรอยากตายหลายครั้งแล้ว <laughs> พอดีมาเจอนี่ก็คิดถึงนะพี่น้องอยู่ไหนก็โทรหา ว่า สมุนไพรตัวนี้ดีเด้อมาเอาไปกินหน่อยสิ คิดถึงว่าคนไหนป่วยเหมือนเราก็อยากหายเนาะ คนไหนเป็นโรคเป็นอะไรเป็นโรคเบาหวานเป็นก็อยากให้เขาหายเหมือนเรานะเราก็ดีน้ำตาลก็ดีขึ้นนะ วันที่กินวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษา ยี่สิบเจ็ดเมษาก็ไปตรวจ แต่ก่อนก็ ร้อยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบน้ำตาล ไปวันนั้น เหลืออยู่เก้าสิบน้ำตาลนะดีไหม อ่า แต่น้ำตาลเหลือเก้าสิบก็ไม่เหนื่อยนะ มีแรงด้วยกินข้าวก็อร่อยแต่ก่อนข้าวก็เบื่อเบื่ออาหารด้วย กินข้าวก็ไม่อยากกินลูกลูกก็เลยคุณแม่จะหายเหรอข้าวไม่กินนะ ถามไปไหนก็แม่จะกินอะไรจ๊ะโอ้โหลูกถาม แม่ก็ตอบว่าจ๊ะจ๊ะจะกินยัง หาบ่ได้แล้วซื้อจัก